สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกทานตะวันหน้ายิ้มแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย อุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมนะคะ ไหมพรมสีพาย สีตามรูปเลยนะคะ แล้วก็มีเข็มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำเมจิกริงค่ะ อมห่วงให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดปลายเข็มเข้าไปควักไหมพรมมา ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นให้ทำ X ในห่วง หก เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำไปแบบนี้นะคะ หก เอ็กซ์ ค่ะ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ ให้ดึงปลายไหมตรงนี้เพื่อจะให้วง วงของเรา รูตรงนี้ให้มันกระชับนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ X แรกอย่าลืมทำการเก็บปลายไหมไปด้วยนะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แถวที่สองจะเป็นการทำ V ลงในช่อง V ก็คือการทำ X ลงในช่องสองครั้งนะคะ ก็คือแบบนี้เลย ช่องที่หนึ่ง X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สอง จุด ช่องที่สอง X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สอง เราจะทำไปจนครบ หก หก เอ็กซ์ นะคะ หก ช่อง ทำแบบนี้ไปจนครบเลยนะคะ เมื่อเราทำมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะทำการเชื่อมค่ะ เชื่อมใน X แรกเลยนะคะ หลักการเชื่อมเหมือนเดิมค่ะ ควักลอดผ่าน แล้วขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สามค่ะ แถวที่สามจะเป็นการทำ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วี ช่องแรกก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ในลักษณะนี้ค่ะ ช่องที่สองก็จะเป็น V ก็คือการทำ X ลงไปในช่องสองครั้ง ช่องที่สาม X ค่ะ ช่องที่สี่ก็จะเป็น V ค่ะ เราจะทำแบบนี้จน จบแถวเลยนะคะ มันจะลงท้ายด้วย สอง เอ็กซ์ นะคะ แถวสุดท้าย เมื่อเราทำมาถึง หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ทำการเชื่อม เชื่อมเหมือนเดิมค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้น แถวที่สี่จะเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี ก็คือ x สองช่อง v หนึ่งช่องนะคะ หนึ่ง x สอง x แล้วก็ช่องที่สามจะเป็น v เราจะทำแบบนี้สลับไปจนจบแถวนะคะ แถวสุดท้าย ช่องสุดท้ายจะลงท้ายด้วย v นะคะ ทำไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราทำมาครบแล้วนะคะ เชื่อมต่อ เหมือนเดิมค่ะ ควักลอดผ่านแล้วก็คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่ห้าจะเป็น สาม เอ็กซ์ หนึ่ง วี ทำ x ไปสามช่อง ช่องที่สี่จะเป็น v หนึ่ง x สอง x สาม x แล้วก็ช่องที่สี่ก็จะเป็น v เราจะทำแบบนี้สลับไป จนจบแถวเลยนะคะ x สามช่อง ช่องที่สี่จะเป็น v ทำแบบนี้ไปจนจบเลยนะคะ ทำมาจบแล้วนะคะ เราจะจบด้วยสอง เราจะจบด้วย หนึ่ง v นะคะ จบด้วย v นะ แต่ละแถวนี่คือหลักสุดท้ายจะลงท้ายด้วย v นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมค่ะ เชื่อมเหมือนเดิมค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้น แถวสุดท้ายเราจะทำ x ทุกช่องเลยนะคะ ไปจนจบแถว แล้วก็เชื่อม แล้วก็คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือกได้เลย ทำ x ไปจนจบแถวเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบเลยนะ ทำมาจนจบแล้วนะคะ ทำ x ครบแล้วเราก็เชื่อมค่ะ ลอดผ่าน แล้วก็คั่นด้วย ล็อกด้วยโซ่ จากนั้นก็ตัด ตัดได้เลย ก็จะจบแล้วค่ะ เราจะทำชิ้นงานแบบนี้ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ โดยจะใช้สีเขียว เพราะว่าด้านหลังน้องเขาจะเป็นสีเขียว ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ สำหรับใครจะตกแต่ง ทำหน้าตาให้เขาก็ได้นะ หรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ไปเตรียมชิ้นงานอีกชิ้นกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราเตรียมชิ้นงานครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการประกอบนะคะ โดยที่เราจะเอาชิ้นงานสองชิ้นประกบกัน เอาด้านที่ผิดเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ประกบกันในลักษณะนี้ เราจะเริ่มจากช่อง ช่องนี้นะคะ แยกเข้าไปเลยโดยที่เราจะใช้ไหมพรมสีเหลืองเพื่อจะทำตรงส่วนกลีบดอกของดอกทานตะวันนะคะ ควักค่ะ ล็อกด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วทำโซ่ขึ้นไปอีกสองค่ะ จะกลายเป็นโซ่สาม จากนั้นพันหัวเข็มลงไปในโซ่ถัดไปนะคะ ช่องถัดไปนะ จิ้มทะลุผ่านทั้งสองเลยนะคะ เราจะให้ไหมพรมเศษไหมพรมเราอะเข้าไปอยู่ข้างใน เพื่อเราจะเก็บชิ้นงานไปด้วยเลยแบบนี้ค่ะ ลอดผ่านสอง แล้วก็พันหัวเข็ม ยังไม่ปลดนะ แล้วก็ลงในช่องเดิม เราจะทำแบบนี้ห้าครั้ง ปลดสอง ครั้งที่สามปลดสอง ไปครั้งที่สี่ พันหัวเข็ม ปลดสอง พันหัวเข็ม ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ปลดสอง จากนั้นเราจะมีไหมอยู่ในเข็มเราทั้งหมดหกห่วงนะคะ จากนั้นก็ดึงไหมลอดผ่าน จากนั้นก็ทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วจิ้มลงไปในหลักถัดไป ให้ทะลุทั้งสองนะ โซ่สาม พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในหลักถัดไป ควัก ลอดผ่านสอง พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในหลักเดิม จะทำซ้ำแบบนี้ห้าครั้ง พันหัวเข็ม ควัก ลอดผ่านสอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ควักลอดผ่าน ขั้นด้วยโซ่สาม จิ้มลงไปในหลักถัดไป ดึงลอดผ่าน จะทำแบบนี้ไปจนเหลือช่องประมาณนี้นะคะ เพื่อจะไว้ให้ใส่ใย เมื่อเราทำมาถึงจุดที่เราเหลือไว้สำหรับที่จะใส่ใยนะคะ เราก็เอาใยเราเตรียมไว้มายัดใส่เลยนะคะ ยัดใยเสร็จแล้วหน้าน้องก็จะพองๆขึ้นมา จากนั้นเราก็ทำในส่วนกลีบเนี่ยไปจนจบเลยนะคะ ทำต่อไปจนจบแถวเลยนะคะ เราทำมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ จบงานค่ะ ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็ปิดด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยให้เพื่อนๆดันด้านหลังของกลีบน้องกลีบตรงตรงส่วนกลีบนะคะ ดันเขาขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ส่วนปลายไหมอย่าลืมเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เข็มซ่อนปลายเก็บไล่ไปตามกลีบดอกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้องดอกทานตะวันหน้าตาตะมุตะมิขนาดดอกกำลังเหมาะมือเลยค่ะกำลังสวย ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ด้านหลังก็จะเป็นสีเขียวสวยงาม หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ทำตามกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ